แม่คลั่งรักมาก ดิวอริสราวางแผนธุรกิจใหม่เพื่อลูกชายน้องไซลาสเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของดิวอริสรากับสามีนักธุรกิจเซบาสเตียนลีและลูกชายน้องไซลาสที่สำคัญบ้านนี้เขาหน้าตาดีทั้งบ้านเลยด้วยค่ะล่าสุดดิวได้แต่งตัวสวยเป๊ะมาร่วมงานเดินพรมแดงในงาน Mass Aesthetic Expo House of Confidence หลังจบงานเลยมีโอกาสให้สัมภาษณ์สื่ออัปเดตเรื่องชีวิตครอบครัวลูกอีกคนจะมาไหมโอ้ยยังค่ะเพราะกว่าจะลดน้ำหนักมันยากมากเลยแต่ตอนนี้กำลังจะมีธุรกิจค่ะเป็นแบรนด์เด็กมันต่างกันไหมกับที่เราเคยทำแบรนด์ความสวยความงามมาที่ดิวตั้งใจทำแบรนด์เด็กเพราะคือชีวิตเรามันก็เหนื่อยมาเยอะแล้วเราอยากให้ลูกเราเป็นเด็กที่โชคดีที่สุดในฐานะพ่อแม่เลยอยากสร้างอะไรสักอย่างที่ให้ลูกโตขึ้นแล้วพ่อแม่เป็นเจ้าของอันนี้นะคืออยากถามเพื่อไซลาสเขาจริงๆให้ไซลาสเป็นประธานบริษัทไหมก็ถ้าในอนาคตแบรนด์ยังอยู่เราตั้งใจมากๆเขาก็จะได้เป็นแหละเรียกว่าเป็นคุณแม่ที่คลั่งรักลูกชายหนักมากๆเลยทีเดียวค่ะทำให้ตอนนี้น้องไซลาสนั้นขึ้นแท่นเป็นว่าที่ประธานบริษัทไปแล้วเรียบร้อยขอบคุณข้อมูลดิวอริสรา